ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธนะครับกับมุมมองของทั้งสองท่านช่วงนี้เป็นช่วงของ ท่านผู้ชมทุกท่านที่จะแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับภาคประชาชนต่อสถานการณ์การเมืองตรงนี้ท่านมีความเห็นอย่างไรนะครับที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สาม คือช่วงที่มีการรอสายจากท่านผู้ชมเนี่ยนะครับก็จะมี บางประเด็นที่ว่า วันนี้ทางเพื่อไทยเนี่ยเขาเขาวางงานที่เอาคน ภายในเนี่ยเข้าไปสู้แน่สายมาพอดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ได้เลิกผมเล็กกทมนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสามท่านนะ
ครับสวัสดีครับ
เออนี่ไงฮะอาจารย์ไพศาลผมเลยอยากจะคิดเห็นว่า อยากจะให้ไม่มีการเลือกตั้งไปอย่างนี้นะความจริงแล้วผมก็สงสารพรรคการเมืองใหม่นะผมพูดตรงๆนะ
ครับ
ผมไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนใครนะครับ
ครับ
แล้วก็ถึงว่าจะเป็นคนเดือนตุลาเหมือนกับ พี่ชัยวัฒน์แต่ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน คืออย่างนี้คือผมมองแล้วว่า ในเมื่อพรรคการเมืองเนี่ยตั้งมามันต้องมีระเบียบระบบของเขานะครับเราจะใช้เป็น สงครามจรยุทธ์แบบอยู่ในป่ามาใช้กับพรรคผมไม่เห็นด้วยนะครับแม้แต่พรรคคอมมิวนิสต์เขาก็มีระเบียบระบบระเบียบแต่เราไม่พูดมากแล้วนะครับเพื่อเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะแต่แต่เพียงจะพูดว่าถ้าผมมีโอกาสเลือกตั้งผมจะเลือกพรรคการเมืองใหม่ครับเราจะเลือกกันเยอะด้วยกรุงเทพนะครับหรือบางทีถ้าประชาธิปัตย์เลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะครับแล้วก็ บอกว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่ไม่เป็นนายกเอาคนอื่นที่มีดีมาเพราะยังขายไม่สำเร็จในชาตินะครับ เขาจะเลือกครับเพื่ออะไรไหมครับเขาไม่ชอบให้ใครชี้นำแบบเผด็จการความคิดครับถ้าเราต้องพูดเหมือนกันนะครับหรือผมต้องเหมือนกับอาจารย์ชัยวัฒน์มันก็ไม่ถูกต้องครับที่ที่ผม no election vote คือผมเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ขืนเลือกต่อไปอ่ะมันไม่มีอะไรดีครับมันมีแต่เอ่อมันไม่จบสิ้นนะครับแล้วก็มันมีการซื้อเสียงขายเสียงเป็นหมื่นแสนล้านและอันตรายต่อชาติและสถาบัน ผมจึงถ้าเป็นไปได้ผมยังอยากให้พรรคการเมืองใหม่ใจเย็นๆไว้นะครับ ไทยจะว่าถูกผิดให้ประชาชนตัดสินถ้าไม่มีเลือกตั้งนะฮะหยุดได้อนาคตการเมืองใหม่ก็ยังอยู่ได้ครับไม่ไม่ถึงกับว่าล้มล้มหายตายจากหรือตายจากอย่างที่อาจารย์บุญส่งวิเคราะห์ก็ไม่ใช่ครับยังมีโอกาสนะครับถ้าเราเอ่อท่านดีนะเราเป็นคนดีแล้วไม่ได้ผิดอย่างที่เขาว่าก็จบครับแต่อยากบอกพี่ชัยวัฒน์ในฐานะเราคนเดือนตุลาด้วยกันก็ไม่ต้องพูดแล้วครับสบายใจดีเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่นะถ้าบางทีเนี่ยผมก็เห็นด้วยอย่างท่านไพศาลเนี่ยถ้าผมจะว่าท่านผมก็ไม่กล้าว่าเป็นผู้ใหญ่ นะครับแล้วผมเอาเด็กมาว่าที่ไพศาลมันก็น่าเกลียดนะครับนี่ผมพูดให้ฟังไม่มีใครก็ทำกันครับก็เพียงแต่พูดให้เตือนสติกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่ว่าพี่ชัยวัฒน์จะต้องพูดเหมือนกับ เอส ที วี หรือผมพูดเหมือนกับ เอส ที วี เราต่างความคิดแต่เรามีจุดหมายด้วยว่าเราทำเพื่อชาตินะครับแต่ถ้าใครบิดเบือนหรือทำผิดก็สังคมจะไปตัดสินเองนะครับช่วงหลังเนี่ยมันมีอะไรทำแม่งทำแม่งผมก็เลยคิดว่า ผมไม่เห็นด้วยกับโหวตโนนะครับเพราะโหวตโนมันไม่มีทางนะครับทั้งสามท่านเวลามันกระชั้นชิดมันไม่มีทางถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ซ้ำครับผมห้าสิบปีเนี่ยอยู่การเมืองมาตั้งแต่เด็กกับพ่อสอนเนี่ยผมบอกได้เลยครับไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้เฉพาะคนชั้นกลางที่จะเลือกหรือไม่เลือกประชาธิปัตย์แค่นั้นเองครับแต่ รากหญ้าเขาเลือกเพื่อไทยแน่นอนครับแล้วเขาเลือกหนักด้วยแล้วการที่ออกมาด่าประชาธิปัตย์อย่างเดียวเนี่ยนะครับ อ่านะเป็นจุดที่ทำให้ความชอบธรรมของพรรคตรงข้ามมีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องว่าพี่ชัยวัฒน์ว่าทำไมว่าในทักษิณไม่ว่าประชาธิปัตย์ไอ้แบบนี้มันน้ำเน่าครับเลิกทำครับการเมืองภาคประชาชนที่บริสุทธิ์อย่าไปทำแบบนี้แล้วต่อไปคนจะศรัทธาเองครับเอาละครับผมไม่พูดแล้วเดี๋ยวท่านไพศาลจะว่าสรุปคือตอนนี้นะต้องหยุดการเลือกตั้งครับ แล้วถ้ามีการเอาเงินไม่ดีมาเราไม่รู้ว่าเงินยาเสพติดเขาบอกเป็นแสนล้านเนี่ยนะฮะ ทหารมีความชอบธรรมครับตอนนี้ทุกเหล่าทัพมีหน้าที่นะครับเพื่อชาติมีคนบอกว่าเขาทุ่มหมดตัวเป็นแสนแสนล้านถ้าทุ่มหมดตัวหมายความว่าอาจจะมีรัฐตำรวจช่วยทำงานในการหาเสียงผมบอกกันเลยนะครับ
ครับ
ผบตรต้องดูแลให้ดีเพราะมีอนาคตยังไงทหารต้องคุมประเทศครับไม่ใช่ตำรวจนะครับ
ครับ
อนาคตมีการบอกว่าต่อไปอาจจะมีบิ๊กเหวียงเป็นผบเอ้ยเป็นแม่รัฐมนตรีกลาโหมแล้วท่านผบทบถูกย้ายแน่ครับเขามีวิธีย้ายครับเขาบอกว่าให้ไอ้ภาคประชาชนบอกว่าท่านทำผิด
ครับ
ท่านก็ต้องโยนย้ายทั้งหมดท่านโดนย้ายไม่เป็นไรแต่ผมห่วงสถาบันคือพระมหากษัตริย์ครับเพราะผมห่วงพรรคนั้นแยกไม่ออกนะครับแยกไม่ออกระหว่างกลุ่มเสื้อแดงกับ
ครับ
ที่พูดดูมินมินเมนะครับกับการเผาบ้านเขาแยกกันไม่ออกและจะลงเลือกตั้งอีกเพราะฉะนั้นฝากนะครับแล้วฝากพรรคการเมืองใหม่ถ้ารอได้รอผมอยากมีเห็นปาฏิหาริย์ไม่มีการเลือกตั้งก็หยุดเลือกตั้งและทุกอย่างบ้านเมืองจะดีขึ้นครับแล้วก็มีรัฐบาลกลางซึ่งมีคนที่สังคมยอมรับและเป็นผู้ใหญ่นะครับถ้ายังถูลู่ถูกลางอยู่ห้ากกตต้องรับผิดชอบนะครับโดยเฉพาะนายสมชายนะครับคุณสมชายออกมาพูดดีนะครับระวังตัวนะครับผมอยากให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินห้ากกตทั้งหมดครับมีสิทธิ์นะครับตรวจได้ภาคประชาชนฝากพลเอกกิติศักดิ์ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับสายต่อไปครับ ครับสายต่อไปครับเชิญเลยครับ ครับ ฟังดูแล้วไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง
คือมันคือตรงนี้มันไม่ได้ขึ้นกับเจตจำนงของเรานะครับ
ครับ
คือจากที่จริงผมพูดมาตั้งหกเดือนนะฮะว่าหนึ่งคือจะจะมีการเลือกคือ คือเราไม่สามารถฟันธงได้แต่เราก็บอกว่าแนวโน้มเนี่ยนะฮะมันจะมีการเลือกตั้ง
ครับ
มากกว่าและโอกาสของการรัฐประหารเนี่ยมันน้อยในช่วงนี้นะฮะ
ที่จะไม่มี ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันมันเป็นการที่เราอ่านสถานการณ์นะครับ
ครับครับสาย
ความเข้าใจกัน
ครับสายต่อไปครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ไพศาล อาจารย์ชัยวัฒน์ อาจารย์ได้เลิก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
หนูศรีรัตน์จากเพชรบูรณ์นะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านที่รับฟังอยู่เนี่ยค่ะ พูดอยู่บนความจริงว่าประเทศไทยเนี่ย มันต้องอยู่ในระบบรัฐสภาค่ะการเมืองเนี่ยค่ะ เราเลี่ยงไม่ได้ กับการโหวตโนเนี่ยนะคะ ก็เห็นด้วยกับเขตไหนที่มีพรรคไม่ดีคนไม่ดี เราควรจะโหวตโน แต่ถ้าพรรคไหนมีคนดีพรรคดี เราควรให้กำลังใจส่งเสริมคนดีเข้าสู่สภาค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอเสนอให้พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครลงเขตไหน ให้ตรวจสอบทุจริตซึ่งกันและกัน ไม่ต้องรอกกต.และเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกข้อนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่ทราบจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ครับ ครับ
คือตามมารยาทเนี่ย พรรคที่ได้ที่หนึ่งอันดับแรกเนี่ยจะต้องจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะ แต่ถ้าทั้งสองพรรคใหญ่เนี่ย
ครับ
มันไม่ไหวจริงๆเนี่ย เป็นไปได้ไหมคะที่พรรคเล็กเนี่ย ที่หัวหน้าพรรคมีบารมีแคริสมาในภาษาศาสตร์เนี่ยค่ะ เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อคุมเกมได้เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติพัฒนาพรรคชาติไทยเขาก็จะเป็นแกนตั้งรัฐบาลกันอยู่นะครับ แล้วเป็นไงครับ เราหวังอะไรได้ไหมเนี่ย
ครับ ปู่ชัยก็เตรียมตัวแล้วใช่ไหมครับ
ปู่ชัยก็เตรียมตัวแล้วถือถ้าปู่จิ้นสุขภาพไม่ดีพรรคปู่ชัยเป็นเลย
ครับ สวัสดีครับ
สามท่านนะครับ จากกรุงเทพนะครับ
ครับ ครับ เชิญครับ
ผมฟังดูแล้วมันประเทศไทยเนี่ยเหมือนเกิดวิกฤตซ้อนวิกฤตนะฮะ
ครับ
ที่พระองค์ท่านบอกว่าวิกฤตที่สุดในโลกนะนะคิดว่ามันก็คงใช้โบราณท่านว่านะก้าวทีละก้าวทานข้าวทีละคำเมื่อก่อนนี้ก็พรรคเลือกคนให้ประชาชนไปเลือกพรรคตอนนี้ก็ประชาชนเลือกพรรคพรรคก็ไปเลือกคน ก็กลับไปกลับมา มันก็เหมือนกับด้านทั้งคนทั้งพรรคก็หมายถึงเน่า
ครับ
ระบบการเมืองไทยก็เหมือนกับเสียหายนะเหมือนกับน้ำเน่า คนที่อยู่ในระบบนักการเมืองเนี่ยก็เปรียบเสมือนปลา นี่น้ำมันเน่าแล้วเนี่ยผมว่าปลามันจะดียังไงลงไปในน้ำมันก็จะเข้าคนเลือกพรรคพรรคเลือกคน นี่ถ้าคนระบบมันดีคนที่เข้าสู่วงการเมืองเนี่ยถ้ามีความละอายเขาเรียก ฝรั่งเขาเรียกมีสปิริตเนี่ย ทำผิดทำชั่วแล้วต้องถอยเลยอย่างเงี้ยนี่ไอเราไม่มี เรามีแต่ซื้อเสียงซื้อเสียงขายเสียงกันอย่างเงี้ย เข้าไปคนดียังไงมันลงไปพรรคบอกให้มติพรรคแบบนี้ยกโหวต มันก็เป็นเรื่องที่ว่าต้องคิดเหมือนกันผมว่า นี่ไอ้สำคัญที่สุด ไอ้ก้าวก้าวแรกของของประเทศเนี่ยขณะนี้มันเกี่ยวกับเรื่องดินแดนเรื่องแผ่นดิน ว่าก้าวแรกเลยของคนไทยต้องจัดการตรงนี้แล้วคนที่มีหน้าที่จัดการก็คือทหาร ตอนนี้คนก็ลงทหารทั้งนั้นน่ะว่าทหารไม่ทำหน้าที่ผมไปฟังทหารด้วยกันเขาบอกทหารด้วยกันน่ะปล่อยให้มีกองกำลังเข้ามา ตั้งในดินแดนไทย แล้วก็ให้จับคนไทยในดินแดนไทยอีก เนี่ยมันทหารเนี่ยก้าวแรกเลยที่ปัญหาหนัก ของประเทศตอนนี้นะมันจะชัดขึ้นถ้าทหารทำหน้าที่ตรงนี้ อันนี้ไอ้ไอ้โหวตโนหรือไม่อยากโหวตโนแล้วบางที่ก็บอกว่าถ้ามีเลือกตั้งก็ลงโหวตโน อันนี้ผมว่ามันก็เป็นอาหารอาจจะเป็นข้าวคำแรกก็ได้เมื่อมันผลออกมาแล้ว ถือว่าโหวตโนมาออกมาสักห้าหมื่นเสียงก็ได้เข้าข้อกฎหมาย แล้วที่ว่าอาจจะเอาห้าหมื่นเนี่ยชัดๆเลยไปออกกฎหมายก็ได้ เมื่อเราจัดการสองทางออกไปให้มีสภาของประชาชนหรือสภา ประชาชนปฏิวัติก็ได้ แล้วเอาตรงนี้ให้มันชัดๆถ้าเป็นห้าหมื่นห้าแสนห้าล้านมันก็ยิ่งน้ำหนักดีขึ้นอีก ใครมันจะมาฝางผมว่า ผมว่าเนี่ยเป็นข้าวคำแรกที่ประชาชนอาจจะได้นะอันนี้ทุกอย่างเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราปล่อยเฉยมันก็ไม่ได้เพราะมันเน่าไปหมดแล้วคุณจะเก่งยังไงยังไงแต่สู้พวกมันไม่ได้พวกมันเน่ามันมันเน่าแล้วมันไม่อยากจะเน่าต่อแล้วมันก็ทำเอาเอาอะไรมาดองให้มันไม่เน่าอ่ะ ไอ้ยาที่ฟอร์มาลีนก็เอาไม่อยู่แล้วอ่ะไอ้ระบบเนี่ยเพราะว่ามันมีการซื้อเสียงเนี่ยมันเป็นศัตรูของ ระบอบประชาธิปไตยมากผมขออนุญาตแสดงความเห็นเท่านี้นะครับขอบคุณมาก
ครับครับขอบคุณครับครับ
คือตอนนี้การเมืองมันเลวร้ายถึงขนาดสร้างทายาทนะเอาทายาทอสูรเข้ามาเอาลูกเอาเมียเข้ามาสืบทอดตำแหน่งกันยังกับเป็นอัศวินวอลลอร์ดในสมัย ในสมัยก่อนแล้วนะครับ
ครับ
แล้วบ้านเมืองมันจะเป็นประชาธิปไตยตรงไหน
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับจากไหนครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับ
ขอขออนุญาตปรึกษานิดนึงค่ะขั้นแรกเลยคือทีวีสิบสามสยามชัยนะคะ
ครับ
เอ่อพิธีกรอะไรต่างๆมาตรฐานหมดและเป็นเป็นช่องที่มีคุณค่าที่สุดณเวลานี้สำหรับทีวีดาวเทียมนะคะ
ครับ
แต่ว่าเอ่อ คลื่นบางครั้งมันรับไม่ค่อยได้ชัดนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะตรงตรงนี้ค่ะจะมีโอกาสปรับปรุงไหมคะเพราะในในส่วนตัวดิฉันคิดว่าคนดูช่องนี้ขณะนี้เยอะมากพอสมควรค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อยากจะให้ช่องสิบสามเนี่ยปรับปรุงให้ให้มีคุณภาพ มากยิ่งขึ้นตลอดไปอย่างอย่างเพราะว่า ขณะนี้ขณะนี้นักวิชาการหรือพิธีกรต่างๆที่เดินก้าวเข้ามาช่องนี้ค่ะ คือมาตรฐานแทบทั้งนั้นที่จะสร้างสรรค์สังคมไปสู่ในสิ่งที่ดีทั้งหมดนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะขออยากปรึกษาพิธีกรทั้งสามนะคะว่าเออเป็นไปได้ไหมว่าขณะนี้ขณะนี้นะคะ น่าจะมีผู้ใหญ่ บางคณะของบ้านเมือง รวมไปถึงทหาร ส่วนใหญ่ของแผ่นดินด้วยว่า เขาคงจะไม่ยอมปล่อยให้บ้านเมืองเป็นไปในลักษณะเช่นนี้
ครับ
เผลอๆในตัวดิฉันยังคิดว่า ไม่น่าจะมีการเลือกตั้งค่ะ
ครับ
น่าจะมีเหตุอะไรสักอย่างค่ะ เพราะว่ามันมีอยู่วันหนึ่งดิฉันฟังอาจารย์ไพศาล แล้วก็รู้สึกจะมีอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะคะ
ครับ
นำเอกสารชิ้นหนึ่งของคุณเทียนพุทธมาอ่านแต่บอกว่ามาจากองค์เทพนะคะ แต่ดิฉันคิดว่าเอกสารชิ้นนี้ไม่ได้มาจากองค์เทพค่ะ เอกสารที่อยู่ในมืออาจารย์ชัยวัฒน์อันนั้น เป็นเรื่องจริงทั้งหมดที่มันสลับซับซ้อนเร้นลับของการเสียดินแดนโดยที่คนไทยลืมคิดว่าเพราะอะไรเราถึงมีเอกราชอยู่ประเทศเดียว ในการเสียดินแดน สิบสี่ ครั้งของพระเจ้าตากที่ย้ายกรุงรัตนโกสินทร์มันอาจจะมีอะไรแลกเปลี่ยนไว้ก่อนที่จะเปลี่ยนลักษณะการแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจโลกคือเปลี่ยนจากทองคำไปเป็นเงินโดยก่อตั้ง World Bank หลังสงครามโลกอะค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างประเทศไทยจะแพ้ฮุนเซนหรือฮุนเซนจะเชิญชวนลาวหรือพม่ามาลบเราเนี่ย มันน่าจะมีคนไทยบางกลุ่ม ที่ขายชาติ ที่คิดจะล้มสถาบันกษัตริย์โดยเฉพาะรัชกาลที่เก้าอยู่นะคะ
ครับ
เพราะนั้นเอกสารที่อยู่ในมืออาจารย์ชัยวัฒน์ ฉบับนั้นดิฉันขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เทพค่ะ
อาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะครับ
ดิฉันคิดว่าเร็วๆนี้ด้วยซ้ำน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะมันเกี่ยวกับสนธิสัญญาหลังสงครามแล้วก็สงครามเอเชียบุรพาบางอย่าง ที่คนไทยลืมคิดนะคะ แล้วก็ขอสนับสนุนช่องสิบสามสยามไทยโดยเฉพาะ พิธีกรทั้งสามนะคะอาจารย์ไพศาลอาจารย์ชัยวัฒน์อาจารย์ได้เลิกอาจารย์ทุกคนขอให้ยึดมั่นตาม นโยบายของช่องสิบสามเพื่อประชาชนณตอนนี้ค่ะ
ครับ
เพราะเราหาคุณภาพที่จะ สื่อความหมายไปยังประชาชนจริงๆตามตามที่อาจารย์ไพศาลเคยพูดไว้นะคะเพราะติดตามผลงานอาจารย์ไพศาลตลอดคือ การปกครองระบอบไหนก็ได้